ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเกม Demon Slayer นะคะ หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะคะฉบับปรับปรุงนั่นเองทุกคนบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้งานภาพสวยขึ้น กราฟิกลื่นขึ้นนะคะ ภาษาไทยคือแปลดีขึ้นเยอะนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือมีผู้เล่นมากกว่า 70,000 กว่าคนนะ แถมขึ้น top rank ประมาณ rank 5ด้วยนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับตัวเกมนะคะ ที่เป็น Demon Slayer เวอร์ชันอัปเกรดใหม่นะคะ บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยใช้ Unity ในการอัปเกรดด้วยนั่นเองนะงานภาพมันก็เลยสวยขึ้นนั่นเองอ่ะเดี๋ยววันนี้มารีวิวภาพรวมกันจริงๆไม่ได้ต่างกันมากนะ แต่ว่าแบบมันเหมือนขั้นอัปเกรดนะคะของเวอร์ชันที่เราเล่นนะทุกคนมันเหมือนแบบจากงานจีนนะฮะแบบอัปเกรดดีขึ้นนั่นเองอะเดี๋ยวมารีวิวกันว่ามีอะไรไงทุกคนอยากรู้แล้วกดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วไปดูกันเลย มาทุกคนแล้วเราก็อยู่กันที่หน้าเกมนะฮะที่คุ้นเคยนะเอ้ยดูดิทำดีทรงดีไซน์มีหิ่งห้อยนะแล้วก็โอ้โหงานภาพใช้ได้เลยทีเดียวนะ งานแปลนะคะก็ไม่น้อยหน้านะคืองานแปลดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยดูมีการแบบ อัปเกรดนะ แล้วก็ให้ดู UX UI สักนิดนึงหน้าต่างเนาะตัวละครเนี่ยคือดึงมาจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าเลยทุกคนเห็นปะคือดีไซน์ตัวละครถ้าใครนะคะเล่นเวอร์ชั่นแบบดั้งเดิมอยู่แล้วอะดีไซน์เขาดึงมาอุ๊ยอันนี้หน้าแปลกๆนะ คือดีไซน์เนี่ยก็คือส่วนมากเป็นตัวละครโมเดลเดียวกับในเกมนั้นเลยนะก็คือ Demon Slayer ที่เจเล่นปกตินั่นแหละนะแต่ว่าอันนี้คือเขาเหมือนปรับ UX UI แล้วก็ปรับภาพรวมนะให้มันลื่นขึ้นนั่นเองนะทุกคนแล้วก็วิธีอัปเกรดอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะแล้วก็มีการปรับนะให้มันแบบ ดูเข้าใจง่ายมากขึ้น feel นั้นนะ reset ตัวได้เนาะแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะเวอร์ชั่นใหม่ที่เปิดนี้นะคะบอกเลยว่า แจกคูปองฟรีอีกละ แจกคูปองฟรีอีกละ648หยวนนะคะ1ครั้งต่อวันนะคะก็ ฉ่ำๆนะคะสายฟรียิ้มกรุ้มกริ่มเลยนะ แฟชั่นนะคะแฟชั่นก็คือรูปแบบการสุ่มเนี่ยเป็นเหมือนเดิมเลยนะทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าเป็นประมาณไหนเพราะเราเล่นกันมาไม่รู้กี่ปีนะ <laughs> เนี่ยทุกคนเราก็รู้สึกว่าการแปลเห็นปะมันดีขึ้นจริงนะใช้ม้วนพัฒนาเพื่อเรียก1ครั้งนะคะก็คือการสุ่มนั่นเองนะเดี๋ยวพาไปดูตู้ทรงตู้สุ่มนะคะก็เป็นประมาณนี้ ปรับเปลี่ยน UX UI นิดหน่อยนะ ทาโทมิโอกะกิยูนะคะเรนโกคุซาเนมิอาคาสะเอ้ยมีการแบบ จากที่เมื่อก่อนชื่อจะแปลกๆนิดนึงนะคะตอนนี้ชื่อก็ดีขึ้นแล้วอ่ะการเปิดเอฟเฟกต์อะไรไม่ได้ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่เนาะ ยังคุ้นๆเคยๆกันอยู่นะนี่เป็นไง โอเคฮะแล้วก็ดูตู้พิเศษโอ้ยตู้พิเศษขัดอีกหนึ่งเองเหรอ ขัดอีกแค่หนึ่งอ่ะโอ้โหอยากเปิดให้ดูไงประเด็น เดี๋ยวเราเปิดสายนี่ละกันนี่ นี่ ชึบออกมาเป็น โอ้โห เนสโกเด็ก <laughs> มีเนสโกผู้ใหญ่อีกเหรอ นั่นแหละนี่ก็คือการเปิด Gacha คือคุ้นๆกันอยู่แล้วว่างั้นเถอะรู้กันอยู่เนี่ยฮะรูปแบบ ตัวนี้มันน่าแปลกๆป่ะทุกคน <laughs> คือตัวละครเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันกับไอ้นี่เลยกับตอนที่เราเล่นเซิร์ฟนั้นเลยเนี่ยล่าสุดก็ SSR นะตอนนี้ เดี๋ยวขอดูมันมี ไอ้นี่ใบเดี๋ยวดูนี่ก็ได้ดู top serve นะ โอ้ตัวมันยังช้าอยู่นะทุกคนมันยังไม่แบบ เป็น UR เหมือนที่เราเล่นกันเซิร์ฟปัจจุบันแต่คิดว่าเดี๋ยวเขาเอามาแบบค่อยๆเข้าแหละค่อยๆไล่เข้าเนาะ สัตว์เลี้ยงนะฮะก็มีชาชามารุนะฮะนินจูนะฮะชุนทาโร่นะทุกคน คาบูรามารุเอ้ยมันน่าสนใจนะมีความน่าสนใจอ่ะทุกคนอัปเกรดนะฮะสัตว์เลี้ยงช่วยทำความเสียหายนะฮะ 1,625 ให้กับศัตรูแบบสุ่มเด้อเอาซิมีสัตว์เลี้ยงนะปกติเป็นสัตว์เทพใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้ก็มีความ relate เป็นสัตว์ที่อยู่ในอนิเมะใดๆนะ ร้านค้านะปกติเนาะไหนดูดิ Swordman นะโอ้ตีอาวุธเฮ้ยทำดีว่ะเป็นกิมมิคหมู่บ้านช่างตีดาบนะทุกคน arena นะคะเหมือนเดิมคุ้นๆเคยๆกันอะเดี๋ยวดู gameplay ภาพรวมที่บอกว่าลื่นนี่ลื่นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ การจัดทีมใดๆนะฮะก็คือนี่เลยจัด6ตัวนะฮะแถวหน้าแถวหลังมีการบอกนะไฟชนะลมลมชนะน้ำน้ำชนะไฟประมาณนั้นเนาะ นี่เลยนะ นี่ก็จะมีแต่ละสายอยู่ในทีมเนาะธาตุปีศาจธาตุน้ำธาตุไฟนะโอ้ยอันนี้เป็นธาตุไฟว่ะไม่ใช่ธาตุปีศาจเนาะ นี่เป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองดู นี่ฮะการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างลื่นเลย นะ เมื่อก่อนมันจะชอบแหลกนะฮะแต่ว่าเอ้ยเอฟเฟกต์ความอลังการเหมือนยังคงไว้อยู่นะยังคงไว้แต่ว่า ก็ แหลกน้อยลงแล้วลื่นมากขึ้นนะนี่เห็นไหม กดคูณ2ชุบชับชุบชับเนี่ยคูณ1คูณ2ตรงนี้นะ แล้วก็เช็คได้เนี่ยนี่ ได้ที่ออร่าทีมนะออร่าซิกมาอยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วก็นี่มีการเก็บแบบเก็บรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาเราตะลุยด่านไปไกลๆนะฮะเราก็จะสามารถมาแบบเก็บของรางวัลเก็บไอเดลได้นะ ใส่หนูลงไปเนี่ยดูดิ คือปกติจะต้องมีแบบนี่ไอสัตว์เทพสัตว์เทพ สัตว์เทพอาวุธเทพอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือยังไม่มีนะเหมือนแบบ back to basic feel นั้น เนี่ย การจัดทงจัดทีมเนี่ยก็เลือกจัดได้เลยเนี่ย เมื่อจะมีอายุมากขึ้นและตายไปแต่ถ้ากลายเป็นปีเอ้ยโอ้โหนี่มันบทขายประกันบทขายประกันนี่หว่าโอ้โห เรนโงคุมันเป็นปีศาจด้วยกันเถอะเป็นปีศาจไหมเป็นปีศาจเถอะนะฮะนี่ <laughs> มาเป็นปีศาจด้วยกันไหมมาเป็นปีศาจเถอะนะมาเป็นปีศาจเถอะ มีการเอาบทคนบทพูดเข้ามานะฮะว่ะดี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 เอ้ยหยุดเถอะไอ้ขี้ขลาดแกจะหนีไปไหนนะ ลังโกคุซังชนะ เขาสู้จนถึงที่สุดเขาปกป้องผู้คนจนถึงที่สุดนายนั่นแหละที่แพ้ไอ้ขี้ขลาดนี่เป็นไงล่ะอย่างอินนะครับนอนๆ โคตรอย่างอินเนี่ยเรนโงคุเนี่ยดูสิสู้กับโอ้โหเรนโงคุทั้งทีมว่ะ สู้กับเรนโงคุทั้งทีมว่ะทุกคน ดูดิ จะว่าถ้าเป็นด่าน PVE เนาะเน้นแบบ พวกตัวตีหมู่ดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ เดี๋ยวดูนี่ดีกว่าอารีนานะฮะมีสนามประลองใหญ่เนาะ กดเลือกท้าทายได้เลยเหรอ ที่หนึ่งเป็นไง ดาวแดงดาวม่วงเนี่ยเอ้ยคนไทยน่าจะเล่นเยอะอยู่ปะ เฮเฮนี่ไงแล้วก็เวียดนามเอ็มปาปานี่คนไทยปะเนี่ยเอ็มปาเป้ปะเนี่ย <laughs> เอ็มปาเป้แต่สลับโตะสละตกนะฮะ เดี๋ยวเราลองใส่นี่เข้าไป อ่ะ ลองดูเนี่ยอุ๊ย เกินไปพี่ชาย โอ้เบลเทนเงินมาจากไหนอะ พลังน่าจะต่างกันเกินไปเนี่ยเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่คือพลังเราแบบ มีแต่ตัวสู้ยากๆอ่ะ400,000เนาะ อันนี้เอาออกเอาออกชึบชึบ ได้แค่800,000หรอ อันนี้เอาออก น่าจะได้ประมาณนี้เดี๋ยวอ๋อใส่สัตว์เลี้ยงก่อนยังไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงต้องไปดันตัวนี่หรอ870,000ลองดูลองดู เดี๋ยวให้ดูภาพการต่อสู้นะ โอ้โหแล้วโดนเปิดก่อน แบบนี้ก็แตกดิครับ โอ้สวดไม่เข้าเลยวะ ไส้ในมันคนละระดับกันนะเนาะ เราไม่ได้ใส่ของป้าถามจริง <laughs> เรามันลืมใส่ของป้า เนี่ยอุ้ย skill สวยว่ะ skill ulti อย่างสวยเลยทุกคน ฮิวมาก่อนฮะ โอ้ฝั่งตรงข้ามมีดาคิ เจ็บจัด เจ็บจัดอุ้ย skill ulti โคตรสวย skill ulti สวยจัดนะฮะดึงมาจากภาคก่อนเลยอ่ะ ได้เรื่องได้เรื่องนะฮะวิธีการใส่ของเนี่ยก็ไม่มีอะไรยากซับซ้อนนะทุกคน นี่อุปกรณ์เหมือนเดิมเลย อุปกรณ์อัพดาวนะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย มีเคนโดเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเคนโดเราปรับให้เข้าใจกันง่ายมากขึ้นเนาะหนังสืออัปเกรดเคนโดยังเหมือนเดิมนะ จะว่าดีนะ ใครแบบยังไม่หมดใจกับเกมนี้ก็มาเล่นได้นะทุกคน กิมมิกนะฮะพวกตะลุยด่านนะฮะพวกปราสาทหอคอยไต่หอคอย ฝึกอบรมด้าปีศาจอะไรเงี้ยยังอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ พวกเขาเรียกอะไรอะ dungeon อะก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะภาพรวมนะ เข้าใจง่ายเหมือนเดิมเนาะ ก็มาแบบลองเล่นได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description เหมือนเดิมเนี่ยยังเกมเก่าแต่ยังเก่าอยู่นั่นเองนะประมาณนี้เนาะทุกคนคิดว่าภาพรวมทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเป็นอะไรประมาณไหนเนาะแต่ตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะ สุ่มเนี่ย สุ่มฟรีรับฟรีนะในส่วนของน้องเสาหลักความรักเนาะแล้วก็เรโงคุ skin อันนี้ skin เริ่มต้นเลยนะก็แจกฟรีนั่นแหละก็ login เฉยๆอะไรเงี้ยก็ ลองดูได้นะถ้าใครยังอยากแบบเล่นเกมนี้อยู่นะก็เรื่อยๆนะ เกมนี้มันไม่ตายจริงๆว่าเล่นมา3 ปีแล้วมั้ง <laughs> ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เขาแล้วเจอกันใหม่มื้อนี้ เจออาย